ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ก่อนจะถึงสะพาน ฝั่งหนึ่งของสะพานกำบัดนะครับ
ปีเลย
ดูครับนะครับ นี่ครับ น้ำเย็นมากเลยครับ โอ้ย อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คามิโคจินะครับ
你怎么会出那么多题？你不是只喝了一点点吗？
คามิโคจิก็เป็นสถานที่ ทางธรรมชาติที่ สวยงามที่หนึ่งของ ญี่ปุ่นนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาเดินป่ากัน เป็นสถานที่ที่สวยงามที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
สงสัยเขาออกมาหมดแล้วล่ะ
เราเดินไปเรื่อยๆ ประมาณ สามร้อยเมตรนะครับ ครับ นะครับห้องสองห้องทาง ก็เต็มไปด้วยป่า นะครับ ครับ เดินเดินดูเรื่อยๆครับ
นู่นนะเขาอยู่นู่นกันอ่ะ เห็นละอืม ผมเห็นพี่เต้หัวโดโดอยู่น่ะ
เดินไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานนะครับ สะพานเขาที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับผมใกล้ถึงแล้วครับ คนคนนี้ ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ ก็คือสายน้ำที่ ผ่านไปนะครับ ไหลผ่านไปของ อ่า โคมิโคจิ คามิโคจินะครับนี่ครับ ค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ตรงตรงนั้นเป็นสะพาน กัมบะน้ำบะนะครับ สะพานที่แขวนที่เขานิยมถ่ายรูปกันนะครับนะครับ คามิโคจิครับสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของ ญี่ปุ่นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆครับที่นี่ครับ หลังครับผมเนี่ย คามิโคจิครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปที่สะพานกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ก่อนจะถึงสะพานครับ คือตัวนี้ฝน ค่อนข้างจะตกครับ ไม่รู้ว่าจะถ่ายรูปได้ดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในนะครับ
พี่ครับ อันนี้ครับ
คนส่วนใหญ่เขาจะถ่ายรูปไปลงไปถ่ายข้าง แม่น้ำกันนะครับ
เราก็ไปใช้เจมินายลบคนนะคะ
ฝนเริ่มโปรยปรายมาครับฝนตอนนี้ฝน แต่ฝนตกและคนก็ค่อนข้างเยอะด้วยครับ แล้วก็ตกมาแล้วนะครับตอนนี้ ครับ เริ่มจากตรงนี้ครับ
โอเคทีนี้มาที่ป้าย
เราจะเดินไปที่สะพานกันครับ นะครับผม
ไปแล้วก็ไปนั่งโต๊ะนี้กันนะ
สวยทีเดียวครับตรงนี้
รูปนี้ไปเต็มโปรไฟล์ได้นะ ชิวๆอ่าไม่ต้องมองกล้องเลยจ้ะ
เรียกครูไปถ่ายรูป
นี่ครับรอบๆของคามิโคจิลำธารที่ฝั่งนี้นะครับ
เมืองเจ้าชู้
แถวนี้เขาไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ต
มันมีร้านเนี่ยในร้านพวกนี้มีร้านขนม
นะครับ วันนี้เราขึ้นมาที่สะพานแล้วนะครับ
แต่ไม่มีซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นการเป็นขนมของฝากของที่
นี่ครับ
別の名前じゃなかったっけ？
นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งของสะพานกำบัดนะครับ ครับ ตรงนี้
ถ่ายไปก่อนเราไปลบเอา
คามิโคจิ
ก็สวย
นี่
อันนี้น้ำละลายบ่อยมาก
นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ
เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลย ตลอดทั้งปีเลย
ตอนนี้เราจะลงไปข้างลำธารกันนะครับ ครับ ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างจะลื่นนิดนึงครับ โอเคครับไปกันครับ ไปตรงนู้นครับ น้ำค่อนข้างขึ้นเยอะด้วยครับตอนนี้ ครับ เราไปดูว่าแม่น้ำที่คามิโคจินี่จะเย็นขนาดไหนครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูน้ำตรงนู้นนะครับเนี่ย นี่ครับสายน้ำ ของแม่น้ำที่นี่ครับ
แล้วเราจะสลับกัน
นี่ครับผม
ตื่นทำไม
นี่ครับ
เย็นเจี๊ยบเลย
แขนกูไม่ถึง
ดูครับนี่ครับ
ลงมา เอามือลงมา
นี่ครับ น้ำเย็นมากเลยครับ โอ้ย เย็นเฉียบเลยเย็นเฉียบเลยครับ ครับ
เรียกเรียกรถเมล์ ได้
ครับน้ำเราตรงนู้นกระแสน้ำค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ครับ
หยุดกัน
น้ำเย็นมากครับ เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นข้างบนแล้วนะครับ สายน้ำครับอากาศมันค่อนข้างจะเย็นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นดีกว่าครับ ข้างหลังจะเป็นสายน้ำ
ขาขึ้นก่อนแล้ว
สายน้ำธรรมชาตินะครับผม เป็นวัน คามิโคจิในวันที่ฝนตกนะครับ ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ในวันที่ฝนตกหนักนะครับเราจะลากันไปด้วย ความงามของ คามิโคจิครับถ้าใครผ่านมา แถวนี้นะครับก็ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับคามิโคจิ สวยงามมากๆ
ก็ที่ถือว่าไม่ไม่สวยจริงแต่ว่ามันเดินใกล้ๆนะไอ้ใจมันเขียวบอกเพราะว่ามันเดินไปกว่าจะถึง พิพิธภัณฑ์